สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปในรายการ
ยิปซีโอสิริกร เข้ามากันได้ โอสิริกร
เอาก็ปิดเสียงไปแล้วนี่ มาค่ะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล
แชร์แล้
้
ว
ว
ชื่อเล่นอายุคำถามนะคะ ดูเรื่องทั่วไปการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษา ตอบให้คนละหนึ่งใบคนละหนึ่งข้อนะคะ อย่าถามสองพยางค์การงาน มีปัญหาเรื่องการงานเรื่องอะไรถามมานะคะ เฉพาะเจาะจงการเงิน มีปัญหาเรื่องอะไรเรื่องการเงิน ถามมาเฉพาะเจาะจงอย่าถามการเงินสองพยางค์อย่างนี้ไม่ถาม การเงินเป็นอย่างไรบ้างคะ เหมือนกันการเงินสองพยางค์เหมือนกันเลย อย่าถามนะคะอ่ะ เนยยี่สิบหกอ่ะแล้วว่าเราเราเราจะแชร์ก่อนไหม
เนี่ยแชร์อยู่
ต้องแชร์ก่อนเนอะ แป๊บหนึ่งนะคะ คุณเนยนะ
ตอนนี้รู้สึกการแชร์มันแปลกๆไงไม่รู้
ถ้าเราแชร์เร็วเกินไปเดี๋ยวมันจะโดนบล็อกนะ ต้องค่อยๆแชร์นะคะ อืม ทำไมไม่ได้ยินเสียงแชร์เลย แปลกแปลกมาก แปลกมาก ทำไมไม่ได้ยินเสียง อ๋อ เราปิดแชร์เลย ต้องเปิดด้วย
ก็ถามว่าเขาจะรอเจอเราไหม
เดี๋ยวก่อนดิ เอางั้นไม่แชร์แล้วนะ ไม่แชร์แล้วนะ
เออแชร์แชร์ให้น้อยไปเลยไม่เป็นไร
อ่ะ เนยยี่สิบหกวันจันทร์จะไปเอาของที่บ้านแฟน ที่เพิ่งเลิกกันไปเขาจะรอเจอเราไหมคะ ไม่รอ รอไหมอันนี้น่าจะรอไหมถ้ารอรอด้วยความเจ็บปวด ถ้าไม่ได้รอ เราก็เจ็บปวด
กดแชร์ออกไปแซ่
มีแต่คนเจ็บปวดนะคะ
คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
ไพ่ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของความเจ็บปวด
ดู
เพราะว่าเป็นไพ่ อะไรแตก ไพ่อะไรแตก
หัวแตก
อืม
กดแชร์ออกไป คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ แน่ มีอาจารย์โอมาเป็นประธานกันไปแล้ว
<sighs>
อืม
หนักใจ เดี๋ยวเราแชร์ต่อมา
หนักใจ
move on นะคะ
เรื่องจริงนะผมมาพยายามแชร์แต่ว่าโดนปิดกั้นไปเยอะแล้ว
เขาจะรอจนถึงเรา
ร้อยเก้าสิบเก้าแชร์ เขาให้แชร์กลุ่มเดียววันนี้นะคะ กลุ่มอื่นก็ไม่ให้แชร์
อืม
เจ้าคือผู้มีบาป
อ้าวแล้วไปไปกดไอ้นี่ทำไมล่ะ อย่าไปกดเข้าสิ ไปกดเข้ายิปซีโอสิริกรมันก็แชร์ได้กลุ่มเดียวสิ อย่าไปกดเข้ายิปซีสิ ให้ให้เป็นโออย่างนี้สิ แล้วก็ไปเข้าสิ เป็นโออย่างเงี้ย ไปสิ เออ เป็นโออย่างเงี้ยแล้วดูดิ อ่ะ ตรงนี้ ยิปซีโอสิริกรก็เข้าไปสิ เห็นไหม เข้าไป เข้าไป แล้วมันจะแชร์ได้เยอะดูนะ นี่ไง กลุ่มอยู่ไหน
ไม่รู้ วันนี้เขาปิดกั้นเราหลายอย่าง
นี่ไงกลุ่มอยู่นี่ไง
อืม
แชร์ไปยังกลุ่ม เนี่ยเยอะแยะเลย เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมไม่เหมือนเมื่อกี้อะ
ใช่มันไม่เหมือนแล้ว มันเปลี่ยนไปแล้วของท็อปยังเปลี่ยนเลย นี่เรื่องจริง เขากลัวว่าเราจะโด่งดังเกินไป
ในกลุ่ม
นะ เขากลัวว่าเราจะ
แชร์ได้ทีละกลุ่ม
เขาจะกลัวว่า
ไม่ไม่เหมือนเดิม
ใช่เขากลัวว่าเราจะยิ่งใหญ่เกินไปทุกกลุ่ม กลัวเราจะยึดครองทั้งหมดไว้แหม
เดี๋ยวนี้อันนี้เริ่มเริ่มแชร์เยอะแล้วนะเดี๋ยวเฟซเนี้ยเริ่มแชร์เยอะ
พอละพอละไม่ต้องไปแชร์มากให้ทิ้งไว้แค่เนี้ยมีถามก็คือถาม
อ่ะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามถ้าท็อปนอนอย่างนี้คงไม่มีใครมาดูอ่ะเพราะ
เร็ว
จะแบบกลัวจะรบกวนอาจารย์ท็อปนะคะ
เร็วเซ ดู ดูตาอันมุ่งมั่นก่อนเร็วดูเสียงเสียงกระตาอันมุ่งมั่นเร็ว
วันนี้ได้แหวนมาใหม่นะคะ
ใช่อาจารย์โอแหวนมูลค่ามหาศาลนี่
สามเก้า
อ่ะ
บอกแค่นี้ สามเก้า
อ่ะ ไม่ใช่สามเก้านี่มันเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า
โช มือสวยกว่าหน้า <laughs> อุตส่าห์แต่งหน้าอย่างดี
กดแชร์ออกไปเซ่ โดนปิดกั้นนะเนี่ยหลังจากที่ทำไลฟ์สดมาหลายปี เดี๋ยวนี้มันเรื่องปกติอะไร
หน้ามันไหม
ไม่ไม่มีความมัน โดนปิดกั้น
ทำไมมีความรู้สึกว่าดูใน นี้มันหน้ามันมาหรือว่าหน้ามันเงา ดูเงาดูโกลว์
กดแชร์ออกไปเซ่
ลองเครื่องสำอางลองพื้นกันแดดแล้วก็เป็นแป้งทิ้นในตัวนะลองมาประมาณไม่ถึงสัปดาห์นะคะใช้ใช้มาแล้วรู้สึกว่าเนียนมาก
คนละเก้าพัน
ยี่ห้ออะไรไม่บอกมาถามเราเอง
เก้าร้อย
ไม่ได้โฆษณานะคะ เดี๋ยวดูดิใครเข้ามาบ้างถ้าไม่เข้ามาจะได้ออกไปทำรายการที่เรารักต่อไป
เก้าสิบเก้าแชร์ แชร์แล้ว เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าแชร์ เร็วเซ่ เร็ว เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น
ท็อปอย่าไปขู่เขาอย่างนั้นเลย แล้วใครจะมาดูดวงคะ ดูดวงส่วนตัวเท่าไหร่คะ เริ่มที่เท่าไหร่ เริ่มต้นที่เท่าไหร่
โดยอาจารย์โอ ผู้เป็นประธาน
ท็อปบอก โฆษณาหน่อยเร็ว
เร็ว
ขอบคุณค่ะมาแล้วคนเดียวเท่านั้นแล้วก็จากไป
อันนั้นนะ
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วพิมพ์นี่นี่โอคิดว่าโอจะทำไลฟ์สดเดี่ยวบ้างนะแต่ถ้ามันเป็นอย่างนี้
เล่ ฮะ
ถ้ามันเป็นอย่างนี้
เออ
แล้วโอจะคุยกับมดที่ไหนวะเนี่ย ถ้าเกิดโอทำคนเดียวอ่ะ
เออ
ไม่มีท็อปให้คุยด้วย
เล่
เออ โต๊ะนี้มันมดจะขึ้นหรือเปล่าไม่รู้มันทำ
อืม
ขนอโจ๊กขนอ มันหก
เล่ โจ๊กจริงว่าอยู่ตรงนั้นนะไปกินเอาเลย
กินยาไปแล้วนะยาหลังอาหารนะ
ไม่ก็ยาก่อนนอนนะโจ๊กจริงไงโอ้อาจารย์โอ้โหอาจารย์อาจารย์เอาอะไรขึ้นไป โอ้พอแล้วอาจารย์โอ้เอ้ยออกดีกว่าเดี๋ยวดูเวลาแล้ว
ไม่โอเอ็น โอเอ็นดูพุงทับอ่ะ
เดี๋ยวดูเวลาก่อน
เอ็นดูพุงทับอ่ะ
โอ้ เวลาไม่บอกด้วย สองจุดสี่สอง กูจะรู้ไหมเนี่ยว่ามันคืออะไร
นี่ไง สิบแล้ว
ไปแล้วนะหมดเวลาแล้วนะ ไหนๆก็ไม่มีใครดูไปดีกว่าเอามีมาแล้วหนึ่งคนเร็ว
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถาม แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามแชร์ก่อนนะคะ แล้วค่อยพิมพ์ อย่าถามสองพยางค์นะคะดูเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษา ครอบคลุมระยะเวลาสามวันเท่านั้นนะคะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียงสามวันเท่านั้นนะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษา อย่าถามการงานสั้นๆสองพยางค์นี้นะคะ มีปัญหาการงานเรื่องอะไรให้ถามเฉพาะเจาะจงมาเลยนะคะ การเงิน อย่าถามสองพยางค์การเงินอย่างนี้อย่าถาม มีปัญหาการเงินอะไรถามมาเลย เฉพาะเจาะจงนะคะ
โอ้มันกินเวลานานเกินไปแล้วเนี่ย
ความรัก ความรักอย่าต้องบอกสถานะด้วยโสดแต่งงานหรือมีแฟน
เป็นชู้เมียน้อยเมียเก็บเมียแอบเมียซ่อน ไปละหมดเวลาจริงนะเนี่ย
สงสัยเขาจะเลือกถามไม่ถูกนะ
นะ
อ่ะรอเขาก่อน
อ่ะเดี๋ยวโฆษณาก่อนไป
อ่าดีดีดี
โดยมีอาจารย์โอเป็นประธาน ท่านอาจารย์โอก็ได้เป็นประธานกันไปแล้ว ติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอ ปิดปิด เป็น พระแน่นะ นะ
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลัง วัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะรับครอบครูรับขันครูรับถอนขันครูรับสอนไพ่ยิปซีขายไพ่ยิปซีพร้อมตำรา และขายไพ่เทพพร้อมตำราค่ะ
มีคนถามแล้วถามว่าอะไรถามมา
อืม สวัสดีค่ะอาจารย์แชร์แล้วค่ะตุ้มอายุสามสิบเจ็ดปี ภายในวันอังคารนี้บริษัทไทย ไฮพี จะติดต่อกลับมาให้ไปทำงานไหมคะ
วันนี้วันอะไร วันนี้วันเสาร์
เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร
ยังไม่มีใครติดต่อมาเลยครับพึ่งตรงไพ่เดท นะ
ไม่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 ใช่ว่าใครติดต่อกลับมาเนี่ยแหละบริษัทไฮพียังไม่ติดต่อมาภายใน
ยัง
สามวันนี้เท่านั้นนะคะดูแค่สามวัน ถ้าอยากดูดวงทุกเรื่องทุกข้อถามได้เอาแบบจัดเต็มถามไม่อั้น
ที่พูดจริงๆนะ
ดูส่วนตัวได้นะคะทักแชทมาได้มีค่าครูขอพร้อมโอนก่อนดูค่ะไม่ช่วยเลยอ่ะเร็ว
ไปละหมดเวลา
อืม
<laughs>